สวัสดีค่ะ น่าทานมาก โรยมาหอมมากเลย ร้าน Little C ค่ะเพื่อนๆมันคือซาลาเปาแหละ แล้วเอามาจี่บนเตาแบนๆนะ มันจะกรอบนอกข้างในมันจะนุ่มค่ะ อ่า เดี๋ยวถ้าเจอใน Shopee ลิจะติดตะกร้าไว้นะคะ ขนมปั้นสิบคุณติ๊ก
ขนมถั่วแปบผสมกับขนมต้มคลุกมะพร้าวน้ำหอมค่ะแล้วก็มีขนมต้มคลุกมะพร้าวน้ำหอมค่ะขนมเทียนจะเป็นไส้เค็มแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
อืม
ขนมตาลขนมใส่ไส้ข้าวต้มมัดไส้กล้วยค่ะตัวที่เราส่งกันในเรา Bangkok แอร์เวย์
อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริทอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ งานนี้ที่ริทพามานะคะ คืองาน Blooming Market นะคะ จะเป็นพวกขนมของกินนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอาหารคาวไหมนะ
มาดูก่อนได้นะคะหกสิบบาททุกเมนูเลยค่ะ
ขนมน่าทานมาก งานจัดถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
หกสิบบาททุกเมนูเลยค่ะ
อืม หกสิบบาททุกเมนู ขนมถ้วยนะคะ ข้าวต้มมัด อยู่ชั้น ชั้นนี้เป็นชั้นหนึ่งอะนะคะ ลิฟต์นี่กระโดดลงมาจากรถเมล์ก็ตรงเข้ามาก็เจอเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะลงไปถ่ายข้างล่างชั้น จี มีงานเหมือนกันค่ะ ข้างล่างน่าจะเป็นพวกกับข้าวนะ ถึงวันจัดถึงวันที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันเลย เพื่อนๆมาที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็จะได้ทั้งพวกขนมนะคะ แล้วก็กับข้าวเลย โมเน่ค่ะ ขนมปังเพื่อสุขภาพ มีโป๊ยเซียนแคะด้วย จุดนี้นะคะก็คือทาง เอช เอ็ม ค่ะนะ แล้วก็ถ้าหากซ้ายมือเนี่ยเราก็จะไป เอ็ม เค สุกี้ ตรงนี้เป็นอยู่ระหว่างกลางๆอะค่ะ กลางๆห้างนะ มีพวกของกระจุกกระจิกด้วย วันนี้ที่ลิศมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ น่ารักจัง เวลาตอนนี้ก็เที่ยงห้าสิบหกค่ะ
เอมี่เรียนเชิญค่ะ
อืม คุกกี้นะคะ ของเอมี่
โคดี้เอมี่เรียนเชิญค่ะชมได้นะคะ
อ่า ชมได้ ซื้อได้ อุดหนุนได้นะคะ
ขนมไหมคะชมได้ค่ะ
ไม่มีรวมๆนะคะ ของใช้ พวกไม้ พวกตะหลิวอะไรพวกนี้ก็มี ไม้ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ว่าถ้า อ่า ไม่เคลือบนะ ต้องไม่เคลือบสารอะไรพวกนี้ด้วยนะ ขนมเบื้องโบราณกัญญพรค่ะ ได้ยินเสียงถุงไหมลิศมีเอแคร์นะ เอแคร์เป็นรูปหงส์ลิศซื้อมาจากปากคลองตลาดค่ะ เป็นร้านที่อยู่แถวๆเกือบจะป้ายรถเมล์สายแปดอะนะคะ ตรงถนนจักรเพชร เดี๋ยวเอาไว้จะไปชี้ให้ดูนะคะ ถ้าใครเคยดูช่องลิศเนี่ย ถ้าถ่ายปากคลองอะลิศจะไปผ่านตรงนั้นบ่อยๆ ขายถูกค่ะ ห้าตัวสามสิบห้าบาท อ่า มีมัทฉะ มัทฉะนี้เราเคยไปคารินนะคะ ลิศเคยไปถ่ายเขาที่สีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ จะบอกว่าไอ้เอแคร์หงเนี่ยนะคะ มันไม่ได้วิเศษหรือยูนิสมาหลาหรอก แต่ว่ามันได้รสชาติแบบบ้านๆอ่ะ เหมือนกับพ่อแม่ทำให้กินอ่ะ เป็นร้านที่เขาอบขนมนะคะ น่าจะเก่าแก่มากแล้วร้านเนี้ย ขายไม่แพงค่ะ แล้วก็ในราคานี้เรียกว่าเขาขายสมราคา ถ้าผ่านหน้าร้านจะเห็นแบบว่าเป็นรูปหงส์คอยาวๆเลยนะคะ ตอนแรกลินึกว่าตัวอะไร นึกไม่ออกนะคะ ที่แท้เป็นเอแคร์ อันนี้มีโรตีมัตตบะค่ะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ลิศไปถ่ายที่ถนนบรรทัดทองมานะคะ ถนนบรรทัดทองจัดงานตอนนี้ แต่ว่าจะมีแค่ถึงวันเสาร์ เอ้ยวันอาทิตย์ค่ะ ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหมือนถนนคนเดินอ่ะ ของกินเยอะ กะว่าถ่ายเสร็จแล้วจะพาไปชมบรรยากาศบรรทัดทองตอนกลางคืนนะคะ ตรงจุดที่ลิศผ่านอ่ะ ลิศเห็นแบบคนเยอะมากเลยนะ ที่ลิศเอ่อชแวบชแวบออกไปดูนิดนึงอ่ะ ทีนี้ไม่ทันค่ะ เมื่อวานฝนแบบมาดำปีเลยนะคะ ก็เลยรีบขึ้น บี ที เอส กลับบ้านก่อนวันนี้ลิศอยากกินโกโก้มากเลยกาแฟสกัดเย็น อันนี้มีซอฟต์คุกกี้ค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ เปี๊ยะนมสด โอ้ น่ากินมาก ลาอามอเร่ อืม กลิ่นขนมนี่หอมออกมาเลยสมชายชาใต้ค่ะ ลิใช้บัตรฮอปนะคะ เวลาเดินทางอ่ะ จะเป็นบัตร บัตรไอเนี่ย บัตรโดยสารรถเมล์อ่ะที่สี่สิบบาทตลอดทั้งวันอ่ะ โอ้โห ขึ้นมันมาก บางทีขึ้นไปแล้วนะคะ คนมันเบียดเยอะอะลิไม่ไหวลิลงนะคะ ลงแล้วต่อคันใหม่เลย ถ้าเป็นถ้าเป็นเราจ่ายตังค์แบบเมื่อก่อนอะบางทีเราก็ต้องทนนั่งให้สุดสายนะเสียดายตังค์แต่พอมีบัตรนี้มันสี่สิบบาททั้งวันแล้วไง จะขึ้นคันไหนก็ได้นะคะ เราก็ก็เปลี่ยนนะคะ ลงนี่ก็ลงเปลี่ยนคันมา นี่มันเป็นบัตรแบบนี้เพื่อนๆไปหาซื้อไว้นะ ถ้าจะใช้รถเมล์อ่าสีน้ำเงินอ่ะ เป็นรถไฟฟ้านะคะ สีเหลืองๆส้มๆอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้นะ อ่าข้าวต้มมัดเยฟูค่ะมานะคะ
ต้มมัดเยฟู
น้องสวัสดีจ้า
Bangkok แอร์เวย์ค่ะ
อ่าข้าวต้มมัดเยฟู Bangkok แอร์เวย์
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องมาอยู่ที่นี่
สบายดีนะคะ พี่ลิทานขนมไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะลูก เดี๋ยวพี่ขอขอขายให้หน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะพี่ลิ
มีขนมมัน มี อันนี้เขาเรียกอะไรนะถั่วแปบเหรอ
อันนี้ขนมถั่วแปบผสมกับขนมต้มคลุกมะพร้าวน้ำหอมค่ะแล้วก็มีขนมต้มคลุกมะพร้าวน้ำหอมค่ะขนมเทียนจะเป็นไส้เค็มแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
อืม
ขนมตาลขนมใส่ไส้ข้าวต้มมัดไส้กล้วยค่ะตัวที่เราส่งกันในเรา Bangkok แอร์เวย์
อ่า อันนี้ส่งเอ่อบางอ่าในเล้า Bangkok แอร์เวย์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยค่ะเพื่อนๆร้านนี้สามารถติดตามนะคะ หรือว่าจะสั่งน้องออกงานนอกสถานที่หรือว่าจัดเบรกอะไรพวกนี้ได้นะคะ เบอร์โทรตามนี้เลย ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หก สอง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หก สอง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณนะคะ พี่ไปก่อนนะ งาดำ งาเหลือง อันนี้ปั้นสิบคุณติ๊กนะคะ แค่เห็นถาดเห็นขนมเขาก็เดาออกแล้ว เขาเขามาปั้นที่นี่นะคะ มีปั้นสิบ มีอ่ากะหรี่พับค่ะ ไม่รู้ขายในแอปไหมนะคะ หรือยังไม่เคยขายให้ร้านนี้เลยอ่ะ ในแอปอ่ะ อ่า เดี๋ยวถ้าเจอใน Shopee หรือจะติดตะกร้าไว้นะคะ ขนมปั้นสิบคุณติ๊ก เวลาลิศขายของผลิตภัณฑ์ต่างๆในในแอป Shopee เนี่ย เพื่อนๆ แตะหน้าจอหนึ่งทีนะคะ มันจะมีผลิตภัณฑ์นั้นนะขึ้นมาตะกร้าขึ้นมา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น่าทานมาก โรยมาหอมมากเลย ร้าน Little C ค่ะเพื่อนๆขนมปังนะคะ ขนมปังไส้ครีมนมสด จะมีไส้ครีมช็อกโกแลตนะคะ มีไส้ครีมไข่เค็ม ไส้ครีมมะพร้าว เป็นร้านขนมที่ราคาน่ารักน่ารักไม่แพงค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ดูคิวลูกค้าเขาจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราชวัดออกมาก่อนนะคะ น่าจะขนมเยอะแหละตรงเนี้ยยังไม่เห็นของคาว อ๋อมีข้าวเกรียบค่ะนี่ ทองม้วนนะคะทองม้วนสดใบเตย สีสวยจังเลย สวัสดีค่ะ ดูนุ่มมากเลยค่ะ พันพัน เสิร์ฟพร้อมทาน ไส้มะพร้าวอ่อนครีมกะทิโอ้โหหอม ข้าวเกรียบมีมี dip ด้วยอ่ะ มี truffle mayo garlic parsley Mexican mayo นะคะ เขามี dip หลายอย่างอ่ะ ห้าสิบห้าบาท อ่ะซากุซากุค่ะเพื่อสุขภาพนะคะขนมเนื้อปลากระพงนะคะใช้เนื้อปลากระพงเยอะกว่าแป้งนะคะ
ไปก่อนได้เลยนะคะ
อ่าไปก่อนได้ ถ้าไหนอยากทานมาไม่ได้เดี๋ยวปักตะกร้าค่ะร้านนี้ขายใน Shopee ลองได้เขาจะมีหลายรสนะรสดั้งเดิมรสเอ่ออิตาเลียนแล้วก็รสสาหร่ายรีแนะนำรสสาหร่ายค่ะกินง่ายอร่อย เอ้ยเดินให้เป็นล็อกดีกว่ารอบนอกก่อน ซากุซากุนะคะ อันนี้อะไร มันมีเรื่องราวด้วยอ่ะ ขนมต้มสวัสดีค่ะมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอยู่น้อยเอาเอาเหรอ
อันนี้จะเป็นพวกมันค่ะ ชิ้นละสามสิบ มีมันนะคะมีไข่นกกระทา เค้กฟิตนะคะปลาเส้น สามรส ดั้งเดิมนะคะ บาร์บีคิว มีอะไรอีกรสเนี่ยรสเข้มข้น เนี่ยให้ชิมแบบเนี้ยน่า น่าชิมปิดกระป๋องไว้เลยนะคะกระปุกใครกระปุกมัน ไม่ต้องเอามือล้วงควักนะคะ <laughs> ท่านไหนไปกับลิศนี้จะเห็นบ่อยใช่ไหมเวลาลิศถ่ายอ่ะถ้าบางร้านนี่แบบเอาจิ้มนะคะจิ้มแล้วจิ้มอีกอยู่ ลิศก็จะไม่ถ่ายเห็นหน้าคนที่เขาเขาชิมขนาดนั้นนะคะมันมันมันไม่ได้ไง แต่แต่ลิศก็จะมีบ่นๆแหละแหละว่าไม่ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อย่างนี้ <laughs> อะไรเงี้ย อ่ะ Oven Talk ค่ะ Oven Talk ก็จะมีพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะใกล้นิดนึง สวัสดีค่ะ มีนูเทลล่าด้วย อันนี้แก้มจี่นะคะ แก้มใสค่ะซาลาเปาจี่ไปเรียกรวมกันแล้ว มันคือซาลาเปาแหละ แล้วเอามาจี่บนเตาแบนๆนะ มันจะกรอบนอกข้างในมันจะนุ่มค่ะ ไส้เขาก็อร่อยนะคะวันนั้นได้กินไส้หมูหมูแดงไปเอออร่อย กินง่ายด้วยใส่ถุงกระดาษอะแล้วก็ ปิ้นๆขึ้นมากิน ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร นี่ถ้าลิศแบบว่าสวัสดีค่ะ อยู่ถึงวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้าค่ะ คอปเบอรี่ร้านนี้สะอาดอร่อย เออเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่กระจายไปหลายสาขามากเลยไปหลายที่มาก อ่าเซ็นทรัลพระรามเก้าก็เจอค่ะเซ็นทรัลพระรามเก้าไปชั้น B นะเออชั้น B เนอะชั้น B ชั้น B ของกินเยอะมาก พวกอาหารใต้เยอะมากที่นั่นน่ะข้าวแกงเพียบเลย อ่าขอบคุณนะคะ ร้านน้ำปั่นมันต้องเป็นร้านที่แบบสะอาดสะอาดนิดนึงอะค่ะ ไม่งั้นก็ไม่กล้าแนะนำพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันอะ เอ๊ะหมดหรือยังลิศลิศมาเนี่ยลิศอยาก กินร้าน Little Farm อะขนมปังอะมันจะมีที่ลิศชอบกินอยู่อะน้องเขาไม่เจอเลยพักเนี้ยไม่รู้ไปไหนนะคะ ซอฟคุกกี้อันนี้ถ่ายไปแล้วเนาะ ครบแล้วอะพี่ๆเดินยังไงอะครบแล้วเร็วจัง เดินเดินตลาดใหญ่ซะชินนะคะ มาเดินแบบนี้ มันเลยแบบแลเร็ว เป็นเมื่อก่อนทำวิดีโอใหม่ๆนะ เดินขนาดนี้แทบขาดใจเลยค่ะ รู้สึกว่ามันนานเหลือเกินนะคะสามนาทีก็จะถ่ายไม่ไหวอยู่แล้ว อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ถ้า น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงนี่รู้สึกน้อยมาก พี่ๆบอกว่ายังไม่ทันทำอะไรเลยลิศหายไปไหนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าลิศเดินเดินเร็วเนี่ยคลิปหายไปแล้ว บางทีเปิดคลิปลิศแล้วก็กินข้าวนะคะ ล้างชงล้างชามซักผ้าคลิปลิศยังไม่จบเลย อันนี้ชิฟฟ่อนน่ะเอ้ยเขาทำน่ากินจังเลย หอมละมุนหวานน้อย ชิ้นละยี่สิบเก้าหวานน้อยจริงเปล่าวะ ชาเขียวถั่วแดงสตรอเบอรี่ กล้วยหอมช็อกโกแลต เอาชิ้นหนึ่งได้ไหม มีเผือกด้วย ชาบลูเบอรี่ เอาบลูเบอรี่ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งก็จะกิน บางบางคนอ่ะ มาเดินในห้างอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่ใส่ถุงค่ะ ไม่กล้าซื้อนะคะ ชิ้นเดียวไม้เดียวอะไรแบบนี้แต่ลิศอะซื้อ โอ้นี่เขามีให้ชิมด้วยข้างบน ละลานตามาก ไม่ขายเราก็ไม่ซื้อก็แค่นั้นเอง เยอะมากอ่ะ เขาบอกหวานน้อย แต่ลิศชิมแล้วลิศจะบอกนะ มีใบเตยมะพร้าวด้วยอ่ะ น้องอยู่ได้กี่วันนะคะ เอาใบเตยอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอยู่นานจะบานปลายเดี๋ยวหลายอันนะเนี่ยเพื่อนๆ กินชิฟฟ่อนมันต้องเป็นไส้แบบเหมือน original หน่อยเพื่อนๆ มันต้องเป็นพวกใบเตยมะพร้าวอ่อนนะ เดี๋ยวกินใบเตยก่อนเลยดีกว่า โอ้โห แปดบาทเหรอ มีจ้ะ อ่า มีค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงลูก วานิลาฝอยทอง ใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องหรอกอ่ะ <laughs> ชิ้นชิ้นหนึ่งไม่ใส่สองถุงก็ไม่ใส่ โอ้ ขนาดกำลังดีค่ะ กินอย่างนี้แป๊บเดียวก็หมด นี่นี่เนี่ยให้ดูนะคะ ความความนิ่มเด้งของของเขาเนี่ย นี่
ลูกค้าหยิบไปชิมได้นะคะ
อ่าหยิบไปชิมได้ด้วย ไม่เป็นไรพี่มีแล้วเอาให้ชิมอันอื่นเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้
เนี่ยมันนุ่มเด้งมากเลย เดี๋ยวก่อนนะ ชิมอะไรดีอะช็อกโกแลต กาแฟก็น่ากินนะเผือก อัน
อันนี้เป็นกล้วยค่ะลูกค้าแล้วก็เผือกก็สตรอเบอรี่ค่ะมีช็อกโกแลตด้วย
เอาเผือก
ใช่แล้วก็มีชาไทยค่ะ
ช็อก โอ้ยน่ากินหมดเลยอะ
อืม
พอแล้ว
กินไปหลายหลายถ้วยได้นะคะ
ไม่เอา เอาเผือกอย่างเดียว เกรงใจน้อง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ นะคะ มันต้องใส่แพ็คไว้อย่างเงี้ย เวลาให้ลูกค้าชิมอ่ะ ไม่อย่างนั้น คือเขาหยิบไปแล้ว ไม่งั้นถ้าใช้ช้อนตักอะ บางทีเขาตักเข้าปากแล้วเขามาตักใหม่ไงน้องมีหน้าร้านไหม หน้าร้าน
ที่ชลบุรีค่ะลูกค้าที่ศรีราชาค่ะ
อยู่ชลบุรีศรีราชาเลย ชื่อนิชาชิฟฟ่อนศรีราชา ขอบคุณมากค่ะ น้องจัด snack box นะคะ นิชานิฟฟ่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชิมแล้วจะบอกว่าหวานไหม แต่เป๋าก่อน ชิ้นเขาไม่ใหญ่พี่ๆ กินแบบสองคำก็หมดแล้วนะ ถ้าของเขาอร่อยนะ เขากัดสองคำก็หมดก้อนแล้วค่ะ ลองชิมแล้วเพื่อนๆ อร่อยหวานไม่มากนะคะ ตัวชิฟฟ่อนเขาจะนุ่มค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ฝืดคอ อ่า ครบแล้วอ่ะ ครบแล้วจริงๆด้วย มีเอมิลี่อยู่ทางนี้ค่ะ ยังไม่เห็นเลย นี่เอมิลี่นะคะ อยู่ปากทางเข้าเนี่ย ฝั่งขวามือค่ะ ไก่ฉีก แล้วก็อ๋อมีข้าวเหมือนกันนะคะ นี่อยู่ทางนี้ เฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงเต้าหู้ มีนิดหน่อย ขนมเบื้องหวานผึ้งน้อย ซุปเห็ดทัฟเฟิล and ผักขม แล้วก็ร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านนะคะ King Truffle มันอร่อยมากนะ ไอ้ตัวเนี้ย อ่า ไปไหนแล้วครัวซอง มันจะมีครัวซองที่เป็นผักโขมเขาว่าอร่อย อันนี้มันจะเป็นทัฟเฟิลไง อันนี้ก็อร่อยค่ะ ชิ้นละสามสิบบาท อ๋อ โอเคค่ะ ครบแล้วล่ะ เขาขายอะไรเนี่ย ช็อกโกแลตหรืออะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยเลยเจอที่สีลมคอมเพล็กซ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะร้านเนี้ย อร่อยมากๆ เขาบอกอร่อยมากๆ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปนะคะวันนี้ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวลงไปต่อกันชั้นชั้น บี ค่ะเพื่อนๆ